สวัสดีค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาฟังนิทานกันนะคะ เรื่องมดแดงตุ้งแจ่งตุ้งแจ่งมดแดงกัดเจ็บนะจ๊ะ อ้าวดูที่การละครั้งหนึ่งมดแดงเบิกบาน มาเจอข้าวสารตุ้งแจ่งตุ้งแจ่ง วันหนึ่ง วันที่หนึ่งแบกหนึ่งเมล็ด ไม่เหนื่อยไม่เหน็ดตุ้งแจ่งตุ้งแจ่ง วิ วันที่สองแบกหนึ่งเมล็ด ไม่เหนื่อยไม่เหน็ดตุ้งแจ่งตุ้งแจ่ง2 วันแล้วมดแดงแบกกันอยู่ วันที่สาม แบกหนึ่งเมล็ด ไม่เหนื่อยไม่เหน็ดตุ้งแจ่งตุ้งแจ่ง วันที่สี่แบกหนึ่งเมล็ด ไม่เหนื่อยไม่เหน็ดตุ้งแจ่งตุ้งแจ่ง อุ้ย วันที่ห้าแบกหนึ่งเมล็ด ไม่เหนื่อยไม่เหน็ดตุ้งแจ่งตุ้งแจ่งอุ้ยมดแดงขยันมากเลย วันที่หกแบกหนึ่งเมล็ด ไม่เหนื่อยไม่เหน็ดตุ้งแจ่งตุ้งแจ่ง วันที่เจ็ดแบกหนึ่งเมล็ด ไม่เหนื่อยไม่เหน็ดตุ้งแจ่งตุ้งแจ่ง วันที่แปดแบกหนึ่งเมล็ด ไม่เหนื่อยไม่เหน็ดตุ้งแข่งตุ้งแข่งอู้ขยันมากเลย วันที่เก้าแบกหนึ่งเมล็ด ไม่เหนื่อยไม่เหน็ดตุ้งแข่งตุ้งแข่ง วันที่10แบกหนึ่งเมล็ด ไม่เหนื่อยไม่เหน็ดตุ้งแข่งตุ้งแข่ง แบกวันละหนึ่งเมล็ด ไม่เหนื่อยไม่เหน็ดตุ้งแข่งตุ้งแข่ง เห็นไหมมดแดงขยันใช่ไหมคะลูก มดแดงจะแบกอาหารไปวันหนึ่งเมล็ดเอาไปเก็บไว้พอฤดูฝนมดแดงก็ได้กินสบายเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความขยัน ทำให้มดแดงได้มีอะไรกินเวลาฤดูฝน เด็กๆต้องขยันเรียนหนังสือเยอะๆนะคะ เหมือนมดแดงเห็นไหมมดแดงขยันมากเลย เด็กๆต้องขยันแล้วก็เชื่อความคุณพ่อคุณแม่นะคะ บาย